กุ้งจ่อมจ้ะพี่น้องจ้า กุ้งจ่อมโตใหญ่ๆ มาจากช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นฝากมาให้อยู่ให้กินให้ซิมจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้า เห็นบ่ เห็นชัดบ่ แม่น้องวุ้นได้กุ้งจ่อมเด้อค่ะพี่น้องจ้า กุ้งจ่อมมาจากช่องพ่อเลี้ยงพาเพลิน พ่อเลี้ยงพาเพลินเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นกระปุกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ้า ข้างในนี่กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ เน้นๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ มาซิมนำกันเลยจ้าว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่ากลิ่นหอมหอม แม่น้องวุ้นมักค่ะ กะสิกินเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเที่ยงเฮาพี่น้องจ้า กะสิมีบักพริกดิบ บักพริกหน่วย มาชิมกันเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย น้ำลายข่อยแตกตั้งแต่แกะกล่องอยู่พุ้นนะพี่น้อง กล่องข้าวข่อยก็มาเป็นกล่องบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะ มากินนำกันเลยจ้า สำหรับกุ้งจ่อมจากช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ให้กินให้ซิมเบิ่งให้เพิ่นนะจ้าเนาะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะคะ ซิมเลยค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ข่อยละสะออน มาค่ะพี่น้อง หาพริกหน่วยใส่พี่น้อง เข้ากันขนาดกับพริกหน่วย เตรียมพริกหน่วยไว้เลยพี่น้องจ๋า กุ้งตัวใหญ่ดีดีค่ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจสั่งก็สั่งผ่านช่องของพ่อเลี้ยงพาเพลินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ โปแนบ โปแนบ เอาขึ้นมาค่ะ ถืกใจค่ะ จ้าพี่น้องฮักพี่น้อย บักพริกอัน จำนี่มันบ่ทันเผ็ดปานใดจ้าเพราะกำลังแซ่บ ลองสั่งมาซิมกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า add ไลน์ add เฟซ add ไอ ทักเพิ่นไปทางช่องเพิ่นก็ได้เด้อจ้าเด้อกุ้งเพิ่นตัวใหญ่ดีพี่น้องพุ่นน่ะ ของมัก เขาทำยังไงโปรดเนี่ย เจริญอาหาร ไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มพอดีอร่อย สวัสดีพี่น้อง อันนี้ค่ะกุ้งง่ายโพด <laughs> นี่ค่ะเห็นบ่เห็นตัวกุ้งบ่ค่ะใหญ่ๆเลยกุ้งจ่อมอร่อยมาก กินมันพี่น้อง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้อง <laughs> คือใจคอยร้าย เห็นเพิ่นเฮ็ดผ่านช่องผ่านหยังเพิ่นโดนแล้วจ้าหังบ่มีโอกาสได้สั่งเพราะว่าออเดอร์เพิ่นมันหลายน่ะพี่น้อง ก็เลย มีโอกาสเพิ่นก็เลยส่งมาให้ซิมเนาะค่ะเนาะเห็นบ่น้อเนาะ จ้ะ แม่วุ้นตักออกสองส่วน ขอปั้นที่สามแล้วพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า อยากให้พี่น้องได้ลองกินลองซิมเบิ่งเนาะมันแซ่บ ลองสั่งน้ำเพิ่นมากินได้เด้อจ้าเด้อแม่น้องวุ้นก็เป็น FC เพิ่นเพิ่นก็เป็น FC แม่น้องวุ้นก็ติดต่อกันก็เลยส่งมาให้กันกินกันซิมเบิ่งจ้าพี่น้องแซ่บ สิได้สั่งน้ำเพิ่นส่งไปให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านกินอยู่จ้าเพราะว่าพ่อของน้องไอ้ตานะจ้าคุณตาก็มัก ค่ะแม่น้องวุ้นมักโตกุ้งเพิ่นกุ้งมันโตใหญ่แซ่บพี่น้อง ไข่เพชรบักพริกอะไรพี่น้อง อร่อย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นอยากให้เห็น อ้างได้อ้างดี กระเทียมมันมีกระเทียมอยู่แล้วเด้อจ้าก็แม่น้องวุ้นสิบ่เอากระเทียมมากินกับเขาเจ้าใส่กระเทียมให้หลายหอม โอ้ เผ็ดบักพริกแล้วพี่น้องบัดนี้ เผ็ดขึ้นนำก้น บักพริกข่อยที่แรกว่าเผ็ดแล้ว มาค่ะ คุยกันต่อ โอ้เผ็ดบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ สะอ่อน แซ่บ งำถือต้นกระเทียมกึดกัดกึดกัด กระเทียมเขาเจ้าก็บ่แพง โอ้ข่อยเผ็ดบักพริกพี่น้อง มันข้าวสามปั่นบักไง ตักออกมาสองช้อนพี่น้อง เนี่ยหน่อยๆ นี่ว่าเขาเรียกแซ่บเลียมือ <laughs> จ้าจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปอุดหนุนเพิ่นได้ทางเพจทางช่องของเพิ่นเนาะ โอ้เผ็ดนำก้นพี่น้องบักพริกนี่สุดยอดอีหลีเด้อ ตอนกินมันบ่เผ็ดแล้วกินไปกินมามันมาออกฤทธิ์นำก้น แต่ว่า กินกุ้งจ่อมนี่ต้องกินคู่กับบักพริกดิบแบบนี้เด้อค่ะเด้อมันจังเข้ากันมันยังแซ่บ คุยขึ้นคำใหญ่ๆโลดจ้ะพี่น้องจ๋า ตาสิสวดโลด หักใส่พี่น้อง เผ็ดพี่น้องข่อยแซ่บเทิงเผ็ดกินไปกินมาสิหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวอยู่นี่ประมาณ2คำ <laughs> สิเกลี้ยงแล้วพี่น้องเป็นไดกินดีขนาดแม่น้องวุ้น เทิงเผ็ดแต่ว่ากระดานเอา คุยต่อจ้ะก็สิเหลือประมาณ2คำเนาะ โอ้ สุดยอดอร่อยแล้วก็เผ็ด โอ้แสบท้องวาบๆเลย ขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้อง ก็สิไปรีท่ายอยู่ไสคลิปก็ได้ คำสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเผ็ด ขี้มูกขี้หูขี้ตาก็สิออกแล้ว คำสุดท้ายจ้ะ หักบักพริกหน่อยใส่เลย โปะ คุยเอาอีกกัน สะอ่อนโตกุ้งเนาะ นี่ค่ะ ครับ แซ่บพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ แสบท้องแฮง กินบักพริกลงไป หักบักพริกหน่วยตั้งว่าหลายหน่วยเติบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับกุ้งจ่อมก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กุ้งจ่อมเนาะค่ะเนาะ เข้าไปอุดหนุนช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินในเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็มีเพจ มีเฟซ มีไลน์ไว้ให้เพื่อนๆที่อยากอุดหนุนอยากเอามาซิมเบิ่งนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย